ในเรื่องของประเทศไทยอะค่ะ มลพิษต่างๆ เหล่านี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์โดยตรงกับการท่องเที่ยวของเราค่ะ เพราะว่าหลายคนมาประเทศไทยเพื่อที่จะเห็นสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม
แต่ถ้าเกิดว่าทางภาครัฐค่อยๆเริ่มอะคิดว่ามีคนอยากทำเยอะครับ
ลองลดก็ได้ ถ้าตัดไม่ได้ก็ลองลดดูนิดหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะถ้าในด้านการกินพี่ก็ทำแบบเอ่ออันนั้นไป
เป็นเสียงสะท้อนจากคนดังที่ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆให้คนในสังคม ตอนนี้ต้องหันมามองแล้วนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อม เริ่มจากมารีญา พูลเลิศลาภค่ะ คนนี้ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ได้รวมตัวกับเพื่อนๆ ก่อตั้งเป็น เอส โอ เอส Earth ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เธอก็คิดกิจกรรมให้คนสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม มารีญาบอกว่าปัจจุบันมนุษย์พยายามสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง แต่ว่าผลต่างๆมันไปลงกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะ อย่างการสร้างโรงงานขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมสิ่งทอ ก็ต้องใช้ทรัพยากรน้ำปริมาณมากนะคะ มีการย้อมสีฟอกสี มีการปล่อยสารเคมีลงสู่แม่น้ำ เกิดเป็นมลพิษทางน้ำอีก วงจรนี้แก้ไขยากมาก แล้วก็ยังมีอุตสาหกรรมอาหารฟาร์มเลี้ยงไก่ ใช้พื้นที่เยอะนะคะ เพื่อผลิตอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่พื้นที่สำหรับสร้างฟาร์มเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า ผลกระทบเกิดขึ้นไม่เพียงแค่ส่งผลต่อสภาพอากาศบนพื้นโลก ที่ปัจจุบันเนี่ยมันสูงมากอยู่แล้ว เรียกว่าภาวะโลกเดือดไปแล้วนะคะแต่ยังส่งผลต่ออุณหภูมิใต้ทะเลด้วย ทำให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าท้องทะเลกำลังเผชิญกับอาการป่วย อันนี้ต้องเรียกหมอรักษากันด่วนๆเลยล่ะค่ะ
คนที่อยู่บนบกเราจะไม่สัมผัส แบบตรงณ วินาทีแรกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใต้ทะเลค่ะ แต่หลายคนบนโลกใบนี้พึ่งพาระบบนิเวศของเอ่อของทะเลค่ะ ทั้งในเรื่องของประมง ทั้งในเรื่องของยา ทั้งในเรื่องของอาหารค่ะเอิ่มถ้า ถ้าเอ่อเรียกว่าไงนะถ้าเอ่อ coral เขาเรียกนะนะ เอ่ออ๋อถ้าปะการังฟอกขาวอะค่ะ มันก็กระทบบ้านของสัตว์น้ำต่างๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมันมีหลายเลเวลมันเป็นพีระมิดมันเป็นมันเป็นวงจรนะคะถ้าถ้าหนึ่งหายไปหลาย ๆ อันที่อยู่รอบ ๆ มันก็จะค่อย ๆ หายไปเหมือนกัน
ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากการใช้ชีวิตของมนุษย์ตลอดระยะเวลาไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาร้ายแรงมากนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูภาพนี้เป็นภาพจากรายการหนังพาไปแต่เมื่อสองปีก่อน ก็พาไปดูออรัลซีค่ะ ทะเลสาบน้ำจืดที่เคยใหญ่ที่สุดอันดับสี่ของโลกในเอเชียกลาง แต่ว่าปัจจุบันกำลังประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กลงเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้น้ำจืดมีความเค็มเพิ่ม ห้า เท่าแล้วเป็นยังไงต่อ ก็ไม่เหลือสิ่งมีชีวิตในทะเลสาบให้ทำประมงกันอีกต่อไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งบอลทายาทเดชเสถียรและพี่ยอดพิสารแสงจันทร์ก็บอกว่าคนรุ่นหลังในพื้นที่ทะเลสาบออรซีเนี่ยบางคนอายุเกิน สี่สิบ ปีแต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลสาบนี้แล้วนะคะ มันกลายเป็นตำนานไปซะแล้ว เพราะว่าฝีมือมนุษย์ในยุคที่อุตสาหกรรมเฟื่องฟู ซึ่งสมัยนั้นบริเวณภูมิภาคนี้ทำอาชีพปลูกฝ้าย เอามาทำเสื้อผ้าค่ะ ทำให้ต้องใช้น้ำเยอะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าโลกที่เกิดมาก่อนมนุษย์หลายร้อยล้านปี มันก็เสียหายได้ในระยะเวลาแค่ประมาณ สิบ กว่าปีนี้แหละ และจากการกระทำของมนุษย์จริงๆล่ะค่ะ
ก็อย่างที่อุซเบกิสถานที่ไปเจออะครับเรา เรารู้สึกว่าจริงๆนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเขาก็ยังไม่ได้ทำแบบเข้มข้นมากเนาะเพราะว่าด้วยความที่พอทะเลสาบมันหายไปอ่ะสิ่งที่สิ่งที่ตามมาก็คือความยากจนพอเขาเขาอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเองมันกลายเป็นพื้นที่ที่ยากจนที่สุดในภูมิภาคตรงนั้นนะครับทำให้เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเขาก็จะขยับช้ามันอาจจะทำให้เห็นได้ว่าประเทศที่ที่ ที่ระบบเศรษฐกิจค่อนข้างดีอ่ะมักจะสามารถตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายพวกนี้ได้มากกว่า การที่ไปเห็นทะเลสาบหายไปอ่ะเราอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่รอบๆได้ชัดเจนนะครับแต่จริงๆมันก็คือส่วนหนึ่งของโลกอ่ะมันก็รู้สึกว่าจริงๆเราเองก็ต้องต้องขยับอะไรบางอย่างด้วยเพราะว่าทะเลสาบใหญ่ขนาดนั้นมันยังหายไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นใกล้ๆบ้านเราต่อไปมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้
หลายมิติที่บางครั้งอะค่ะพอเราไม่ขมวดปม
ถามว่าแล้วในฐานะประชากรโลกอย่างเราๆทำอะไรก่อนดีนะคะครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์ค่ะอินฟลูเอนเซอร์สอนภาษาชื่อดัง
มันจะไม่มีอะไรให้ take home คือมันเอากลับบ้านไม่ได้ไปคุณมาดูตู้ใหญ่แล้วคุณก็งงว่า
เคยมากับโปรเจกต์นะคะ Little Big Green บอกว่าไม่ต้องไปกดดันว่าต้องแหมหักดิบเลย
กูได้ อะไร
เปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเลย แต่ว่าเราค่อยๆทำดูก่อนก็ได้ค่ะทำอะไรที่มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างครูลูกกอล์ฟเนี่ยเริ่มจาก Mix and Match ก่อนค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่ ใส่ซ้ำได้หรือเปล่า ใส่ซ้ำยังไงให้ยังดูเก๋นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องตามกระแสมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่งตัวให้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ช่วยโลกได้ด้วยนะคะ
พีชจะมีคำถามตลอดว่า
ใช่คือพี่รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าใครตามก็จะเห็นว่ากระโปรงตัวนี้พี่ใส่บ่อยมากใส่บ่อยจริงๆแล้วก็หมวกโอ้โหหมวกนี่คุณเห็นบ่อยไหมคือใส่บ่อยมากแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละเนี่ยคือการใช้ของคุ้มคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอ่ออินมิติสิ่งแวดล้อม ขนาดนั้นน่ะคุณเริ่มจากการใช้ของที่มีให้คุ้ม ก็ได้คือต่อให้มันไม่ช่วยโลกเอางี้เนาะถ้าคุณรู้สึกว่ามันไกลตัวมันช่วยเรื่องกระเป๋าตังค์ของมันช่วยเรื่องการสบายกระเป๋า ถ้าเป็นถูกไหมถ้าเป็นเด็กๆดูอยู่อย่างเงี้ยถ้าคุณซื้อเสื้อผ้ามาแล้วคุณใส่ซ้ำ มันมีอะไรที่คุณต้องเสียหรอ นอกจากพ่อแม่ประหยัดเงิน
สิ่งเดียวที่จะทำให้คนในสังคมเริ่มตระหนักกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ เซเลบทั้งสี่ก็มองว่าอาจจะต้องมีกฎหมายเป็นรูปธรรมจากภาครัฐนะคะ รวมถึงเอกชน อันนี้ต้องร่วมกันจริงจังแล้วนะคะ ก่อนที่ประเทศไทยจะเผชิญปัญหาแบบเดียวกับภูมิภาคเอเชียกลางค่ะ โดยมารีญาเนี่ยเผยว่าปัจจุบันมีสัญญาณที่ดีจากคนในสังคมก็คือสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะว่าเอาจริงๆ ตอนนี้ทุกคนโดนผลกระทบหมดเลยนะคะ